สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ เริ่มต้นคลิปผมขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับผมวันนี้ผมจึงมาอัปเดตข้อมูล ซึ่งในเดือนหน้าผมขอสัญญาว่าผมจะลงรายละเอียดคลิป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรคนจน คนละครึ่ง รวมไปถึงเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกร และเงินช่วยเหลือจากภาครัฐโครงการต่างๆ อัปเดตให้มากขึ้น ยิ่งกว่าเดิมนะครับผมซึ่งในเดือนนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยไปหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ภายในเดือนพฤศจิกายนบางท่านนะครับ อาจจะยังไม่ทราบว่าทางภาครัฐมีโครงการที่มาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ได้ 2 เดือนติดต่อกันเลยนะครับ ผมก็คือเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ซึ่งโครงการแรกจะเป็นโครงการในส่วนของบัตรคนจน โครงการที่ 2 คือโครงการคนละครึ่ง โครงการที่ 3 ก็จะเป็นโครงการ เกี่ยวกับการแจกเงินให้กับผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ได้ 2 เดือนเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลนะครับผมหรือถ้าท่านต้องการให้ผมลงรายละเอียดคลิปเกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อมูลล่าสุดจากหน่วยงานทางภาครัฐโดยตรงนะครับ ซึ่งผมเน้นและย้ำนะครับว่าผมจะลงรายละเอียดที่เป็นข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น ท่านจะได้ข้อมูลข่าวสารที่ ถูกต้องและชัดเจนนั่นเองนะครับผม โครงการที่1นะครับเป็นโครงการเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ผมขอย้ำก่อนนะครับที่ผมลงเนี่ยเฉพาะวันที่ 1 พฤศจิกายนเท่านั้นนะครับผมวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 จะมีการแจกเงินเข้าบัตรคนจน ในส่วนของบัตรคนจนจะได้รับทั้งสิ้นวันที่ 1 พฤศจิกายน 2,345 บาท แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้แต่อย่างใดนะครับผมในส่วนของการรับเงินทั้งหมด 2,345 บาท ก็จะได้ค่าโดยสารรถไฟฟ้าและรถขสมก.จำนวน 500 บาท ซึ่งถ้าท่านไม่ใช้เงินนี้จะถูกโอนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับ อันนี้คือ รายละเอียดของบัตรคนจนวันที่ 1 นะครับผม ส่วนที่2นะครับจะเป็นค่าโดยสารรถไฟ 500 บาท ซึ่งท่านสามารถเดินทางด้วยรถไฟ เวลาท่านซื้อตั๋วเนี่ยก็ไปที่สถานีรถไฟนะครับ ซื้อตั๋วเดินทางได้ทั่วประเทศไทยในจำนวน 500 บาท ถ้าท่านไม่ใช้เงินนี้ก็จะถูกโอนเข้า หรือกลับไปที่กระทรวงการคลังนะครับผม ในส่วนของรายการที่ 3 ของบัตรคนจนวันที่ 1 ก็จะเป็นค่าโดยสารรถบขส.จำนวน 500 บาท ซึ่งเหมือนกันครับ ถ้าท่านไม่ใช้จ่าย เงินนี้ก็จะถูกโอนกลับไปที่กระทรวงการคลังนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมเผื่อใครที่ต้องการเดินทาง และถ้าใครที่ใช้จ่ายจำนวนเงินที่ทางภาครัฐให้ผ่าน 3 โครงการนี้แล้วอย่างละ 500 500 500 หมดแล้วท่านก็จะต้องจ่ายเงินหรือชำระเงินเอง เป็นเงินสดทั้งหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับผมสามารถซื้อก๊าซหุงต้มได้ที่ร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนดนะครับผม โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดตัวไปด้วยทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นซื้อตั๋วรถไฟฟ้า ซื้อตั๋วรถไฟ ซื้อตั๋วรถโดยสารบขส.และซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ โอเคครับ นั่นก็เป็นจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 1,545 บาทนะครับ ในส่วนของอีก 800 ที่เหลือ ของบัตรคนจนก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 คือสำหรับคนที่เคยได้รับทุกเดือนเดือนละ 200 กับส่วนที่ 2สำหรับคนที่ได้รับ ทุกเดือนเดือนละ 300สำหรับคนที่เคยได้รับทุกเดือนเดือนละ 200 วันที่ 1 พฤศจิกายน และวันที่ 1 ธันวาคมจะมีการโอนเงินเพิ่ม ในส่วนนี้ให้อีกคนละ 500 บาทของเดิมของท่านมี 200 ถูกต้องไหมครับผม บวกกับ รัฐอนุมัติโครงการพิเศษออกมาเพิ่มเติมให้อีกคนละ 500 บาท รวมเป็นเดือนพฤศจิกายนวันที่ 1 เดือนธันวาคมวันที่ 1 ท่านจะได้รับอีกคนละ 500 รวมเป็นท่านจะได้รับคนละ 700 บาทนะครับผมสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้น กดออกมาเป็นเงินสดไม่ได้ แต่ในส่วนของผู้ที่เคยได้รับทุกเดือนเดือนละ 300 ก่อนหน้านี้ วันที่ 1 พฤศจิกายน วันที่ 1 ธันวาคมจะได้รับเพิ่มอีกคนละ 500 บาท ก็เท่ากับว่าได้ 800 นำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐเท่านั้น ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสิ้นปีนะครับผมโอเคนะครับ ก็ผ่านไปสำหรับบัตรคนจนนะครับ รับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2,345 บาท ในส่วนของโครงการที่ 2 จะเป็นโครงการคนละครึ่ง ซึ่งโครงการคนละครึ่ง ก่อนหน้านี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครที่เคยสมัครและร่วมโครงการไปแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ซึ่งตอนนั้นรัฐให้ 1,500 2 รอบ ตั้งแต่กรกฎาคมสิงหาคมกันยายน 1,500 ตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมอีก 1,500 รวมเป็น 3,000 ซึ่งตอนนี้บางท่านอาจจะบอกว่าใช้จ่ายไปหมดแล้ว และล่าสุดนะครับมีมติคณะรัฐมนตรีออกมาให้แจกเงินเพิ่มในส่วนของโครงการคนละครึ่งที่ใช้จ่ายผ่านโทรศัพท์มือถืออีกคนละ 1,500 ได้รับ 1,500 ในเดือนพฤศจิกายน และธันวาคม ก็คือให้ใช้จ่ายภายในเดือนพฤศจิกายน และธันวาคมอีก 1,500 เพิ่มเติม เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงของปีใหม่นี้นะครับผม เท่ากับว่าถ้าใครที่เคยได้รับไปแล้ว 1,500 2 ครั้ง พฤศจิกายนธันวาคมก็จะได้รับเพิ่มอีก 1,500 นะครับ รวมเป็นตลอดโครงการคือ 4,500 แต่ถ้าใครที่โครงการที่ 1 1,500 โครงการที่ 2,500 และล่าสุดจะได้รับในเดือนพฤศจิกายนนี้อีกยังไม่ได้ใช้เลย ก็เท่ากับท่านยังคงสามารถใช้จ่ายได้ถึง 4,500 จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโครงการคนละครึ่ง ซึ่งโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะมีรอบเก็บตกนะครับผมหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ และสำหรับ กลุ่มที่ลงทะเบียนไปแล้วไม่ผ่านหรือ สิทธิ์ที่รัฐเขาเปิดเนี่ยลงทะเบียนไปแล้วไม่ผ่านหลักเกณฑ์ หรือไม่ตรงข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆเนี่ยสิทธิ์ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมครับผม รัฐก็นำสิทธิ์ที่ สมัครไม่ผ่านนี่แหละ มาเปิดรับลงทะเบียนใหม่อีกประมาณ 120,000 คนนะครับผมวันที่ 1 พฤศจิกายนเที่ยวเดียวกัน แต่สำหรับกลุ่มนี้นะครับถ้าสมัครใหม่ อันนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นกลุ่มที่สมัครใหม่คือไม่เคยสมัครโครงการคนละครึ่งมาก่อนเลยนะครับ สมัครใหม่และได้รับสิทธิ์ วันที่ 1 พฤศจิกายนท่าน พอท่านสมัครผ่านแล้วกันเอาพูดง่ายๆก่อน พอท่านสมัครผ่านสำหรับคนใหม่นะ ท่านจะได้รับจำนวนเงินถึง 4,500 อันนี้สำหรับคนสมัครใหม่เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยเคยได้รับมาแล้วสมัครผ่านไปแล้วก็จะได้รับเพียงแค่ 1,500 เท่านั้น แต่ถ้าคนสมัครใหม่ อีก 100,000 กว่าท่านเนี่ย หรือสมัครใหม่ก่อนหน้านี้ และยังไม่เคยได้รับเงินผ่านโครงการนี้เลย วันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยท่านจะได้รับ 4,500 เลยนะครับผม โครงการคนละครึ่งก็คือ รัฐจะเติมเงินให้ท่านวันละ 150 ท่านจะต้องเติมเงินเองวันละ 150 ออกคนละครึ่งนะครับผมโอเคนะครับ รวมแล้วก็คือใช้จ่ายได้วันละ 300 แต่ถ้าท่านใช้จ่ายเกินวันละ 300 ส่วนที่เกิน ที่รัฐออกให้ 150 ท่านก็จะต้องชำระเอง ทั้งหมดนะครับผมโอเคนะครับผมนั่นก็เป็นโครงการคนละครึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือคนเดิมได้รับ 1,500 เพิ่มเติมในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมใช้ได้ 2 เดือนนะครับ แล้วก็คนใหม่ที่ยังไม่เคยสมัครเลย วันที่ 1 พฤศจิกายนจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ หรือใครที่ลงทะเบียนใหม่ก่อนหน้านี้ และยังไม่เคยได้รับโครงการนี้เลย ก็จะได้รับ พร้อมกัน ทีเดียว 4,500 นะครับผมอย่างงงนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน บางท่านงงและสับสนนะครับว่าพฤศจิกายนจะแจกให้อีก 4,500 ไม่ใช่นะครับผม คนเก่าได้แค่ 1,500 คนใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนและเพิ่งจะผ่านจะได้รับ 4,500 นะครับ ใช้ได้ภายในเดือนธันวาคม 64 นี้เท่านั้นนะครับผมเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่นะครับ และโครงการสุดท้ายนะครับ โครงการที่ 3 เป็นโครงการ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ที่เขาเรียกว่าไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตข้อมูลมือถือได้ ซึ่งก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมครับว่า ท่านเคยไปลงทะเบียนโครงการเราชนะเมื่อประมาณเดือน กุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมที่ผ่านมากลุ่มนั้นแหละครับผม ซึ่งกลุ่มนี้จริงๆแล้วนะครับในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมเนี่ยรัฐให้เงินผ่านบัตรประชาชน สามารถนำไปซื้อสินค้าได้อยู่แล้วเดือนละ 200 บาท บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ และภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีมติคณะรัฐมนตรีออกมาเพิ่มเติมให้เพิ่มเงินให้อีกเดือนละ 300 ก็คือเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมอีกเดือนละ 300 บาทนะครับผมรวมเป็นเดือนพฤศจิกายนได้รับ 500 เดือนธันวาคมได้รับ อีก 500 นะครับผมสามารถใช้จ่ายได้ถึงสิ้นเดือนธันวาคมเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในส่วนของใครที่เคยลงทะเบียนโครงการเราชนะด้วยบัตรประชาชน และใช้จ่ายโครงการเราชนะด้วยบัตรประชาชนก่อนหน้านี้ และยังไม่ทราบว่าตัวท่านเนี่ยได้เงินเดือนละ 200 บาท ตั้งแต่เดือน กรกฎาคม อันนี้ท่านก็สามารถนำเงินตรงนี้นะครับผม ที่อยู่ในบัตรและท่านยังไม่เคยใช้ไปซื้อสินค้าได้นะครับผมก็ ผ่านร้านค้านะครับ ก็คือร้านค้าที่ มีถุงเงินนะครับ ที่เขาสแกนได้นะครับ มีถุงเงินหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับเราชนะอะไรแบบนี้นะครับ ผมลองสอบถามเขาดูนะครับ ว่าบัตรประชาชนที่ร่วมโครงการ แจกเงินภาครัฐเนี่ยซื้อสินค้าได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลสรุปล่าสุดนะครับผมจากช่อง IT มีสาระที่นำข้อมูลข่าวสารมาจากหน่วยงานภาครัฐ ท่านจะได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและชัดเจนนั่นเองนะครับผมก่อนจะจากกันนะครับในวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ และท่านใดที่ต้องการรับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามภายในคลิปหรือภาย ข้างล่างนะครับผมข้างล่างมันจะมีปุ่มเพิ่มแสดงความคิดเห็นท่านก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับต้องการให้ผมลงรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์เข้ามาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ